สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป.1 ค่ะวันนี้มาพบกับคุณครูเดียอีกแล้วนะคะวันนี้คุณครูเดียจะพาเด็กๆนะคะมาเรียนเรื่องอะไรกันนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยนะคะ ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่อง ไม้ยมกนะคะอ่านว่าไม้ยมกนะคะ เครื่องหมายนี้นะคะอ่านว่าไม้ยะมก นะคะอ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะไม้ยมกนะคะ หลักการใช้ไม้ยมกนะคะไม้ยมกนะคะจะใช้เขียนหลังคำ หรือกลุ่มคำ ประโยค เพื่ออ่านซ้ำคำ หรือกลุ่มคำ หรือซ้ำประโยคดังนั้นนะคะเด็กๆมาดูนะไม้ยมกนะคะนอกจากนะคะจะเขียนซ้ำคำแล้วนะคะนี่ไงคะเขียนซ้ำคำแล้วก็ยังเอามาซ้ำกลุ่มคำได้และยังมาซ้ำประโยคได้อีกนะคะ มายกตัวอย่างการอ่านนะคะอย่างเช่นใน กรณีนี้นะคะในคำตัวอย่างนี้ ในวันหนึ่ง เด็กๆคะมีไม้ยมกแล้วนะคะเด็กๆจะต้องอ่านคำนี้ว่า ในวันหนึ่ง วันหนึ่ง นะคะเป็นการซ้ำกลุ่มคำนะคะไม่ใช่วันหนึ่งหนึ่งนะลูกนะ อันนี้จะอ่านว่านะคะคำนี้จะอ่านว่าในวันหนึ่งวันหนึ่งนะคะ ส่วนคำนี้ค่ะ สวยมีไม้ยมกนะคะลูก เราจะอ่านคำนี้ว่า สวยสวยคำนี้นะคะเป็นการ ซ้ำคำค่ะลูกซ้ำคำคำเดียวนะคะตัวอย่างต่อไปค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ รถมาแล้วมีไม้ยมกอีกแล้วค่ะ คำนี้นะคะเราจะอ่านว่า รถมาแล้ว รถมาแล้ว เป็นการซ้ำทั้งประโยคนะคะ ส่วนตัวอย่างนี้นะคะ มีเสียงตะโกนว่า ไฟไหม้ มาอีกแล้วค่ะไม้ยมกอยู่ตรงนี้เด็กๆจะอ่านว่ายังไงคะ อ่านตามครูเลยมีเสียงตะโกนว่า ไฟไหม้ ไฟไหม้นะคะเป็นการ ซ้ำประโยคนะคะเป็นการซ้ำประโยค ต่อไปนะคะเป็นการมาฝึกอ่าน คำที่มีไม้ยมกกันนะคะฝึกอ่านไปพร้อมคุณครูนะคะ คำที่หนึ่งค่ะ สวยสวยคำที่สองค่ะ เด็กเด็ก คำที่สามค่ะ อื่นอื่น คำที่สี่ค่ะ จูจู คำที่ห้าค่ะเพื่อนเพื่อน คำที่หกค่ะ ใกล้ใกล้ จริงจริง เอิกเอิก แอ๊กแอ๊ก ค่อยค่อย ต่างต่าง ใหญ่ใหญ่ต่อไปนะคะเราจะมาเล่นเกมอ่านถูกหรืออ่านผิดกันนะคะเดี๋ยวเด็กๆฟังที่คุณครูอ่านให้แล้วก็ตอบคุณครูซิว่าเด็กๆคิดเหมือนกันไหมว่าคำคำนี้จะอ่านว่ายังไงนะคะเดี๋ยวคุณครูจะเฉลยนะคะ ข้อนี้มีอยู่ว่า ต้นโมกมีดอกเล็กๆสีขาวน่ารัก คำนี้อ่านว่า ต้นโมกมีดอกเล็กๆสีขาวน่ารักเด็กๆคิดว่าคำอ่านตรงนี้ค่ะคำอ่านบรรทัดนี้ ถูกหรือผิดคะ คำอ่านในข้อนี้นะคะ เล็กๆนะคะความหมายของคำว่าเล็กๆตรงนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะแสดงว่าถูกต้องค่ะใครตอบถูกมั่งเนาะ ต่อไปค่ะ คุณป้าพา ไปชมสวนดอกไม้เด็กๆคิดว่า นะคะที่เขาอ่านแบบนี้ค่ะ คุณป้าพาเด็กๆไปชมสวนดอกไม้เด็กๆคิดว่าอ่านแบบนี้ถูกหรือผิดคะ1 2 3ถูกต้องค่ะ ใครตอบถูกบ้างคะ เราจะมายกตัวอย่างอีกหนึ่งข้อนะคะอีกข้อหนึ่งมีอยู่ว่า มีเสียงตะโกนว่า ไฟไหม้แล้วก็ตามด้วยไม้ยมกเด็กๆคิดว่าคำนี้จะอ่านแบบนี้ถูกไหมเขาบอกว่า มีเสียงตะโกนว่าไฟไหม้ ไหม้ ถูกไหมเอ่ยเด็กๆคะ ถ้าหากว่าเป็นแบบนี้ ถ้าหากว่า เป็นลักษณะแบบนี้เป็นการซ้ำอะไรคะ เด็กๆจะต้องซ้ำคำว่าไฟไหม้ แล้วก็ซ้ำอีกเหมือนเดิมนะคะ ว่า ไฟไหม้ดังนั้นข้อนี้ถูกหรือผิดคะ ข้อนี้ผิดค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็คุณครูคิดว่าเด็กๆอาจจะพอนะคะได้ความรู้บ้างจากการที่คุณครูนำเสนอไปจากคุณครูสอนไปนะคะ ยังไงแล้วนะคะคุณครูก็อยากให้เด็กๆนะคะ ฝึกย้ำหมั่นทบทวนบทเรียนนะคะตั้งแต่เราเริ่มเรียนสระมาจนถึงณตอนนี้เราก็มาเริ่มเรียนไม้ยมกกันแล้วนะคะดังนั้นคุณครูก็อยากจะ ให้เด็กๆนะคะทบทวนบ่อยๆอ่านบ่อยๆเขียนบ่อยๆฝึกซ้ำย้ำทวนบ่อยๆนะคะเพื่อเราจะได้ อ่านเขียนเรียนให้ทันนะคะและหวังว่า ผ่านช่วงวิกฤตโควิดไปนะคะเราจะได้กลับมานั่งเรียนในชั้นเรียนกันอย่างมีความสุขเหมือนเดิมนะคะค่ะคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ